ค่ะกราบสวัสดีงามๆพ่อแม่พี่น้องปองปายทุกทุกท่านเนาะค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ทางช่อง พร พารวยเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะมื้อนี้ก็ฝนตกเนาะค่ะพี่น้องค่ะแอดก็ได้เดินทางมา วัดปู่กระเบื้องแตกนะคะพี่น้องเด้อผุนพระฟ้าห้องหึมหึมอยู่พุ่นพี่น้องค่ะ ค่ะสำหรับมื้อนี้เนาะค่ะ ก็สิมาตามหาตัวดีตัวเด็ดไปฝากไปตอนพ่อแม่ปองพ่อแม่พี่น้องปองไปคือเก่าเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ค่ะสำหรับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังเนาะค่ะที่เขามาเบิ่งมาชมคลิปนี้แล้วเนาะค่ะถ้าถืกอกถืกใจก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์ให้เด้อค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะสำหรับท่านผู้ชมที่เขามาใหม่เนาะค่ะก็อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นำเนาะค่ะพี่น้องค่ะเพื่อที่สิบ่ได้พลาดข่าวสารดีๆเด็ดๆจากทางช่องพร พารวยเนาะค่ะซึ่งมื้อนี้บรรยากาศดีค่ะค่ะพี่น้องค่ะฝนตกค่ำพร้อมเนาะค่ะพี่น้องค่ะ มื้อนี้ก็ได้แกงหน่อไม้เนาะค่ะมาจังหันน้ำปูพร้อมเนาะค่ะพี่น้องจังหันก็คือว่ามา ใส่บาตรน้ำตอนเช้าเนาะค่ะพี่น้องค่ะก็เลยได้เดินทางมาแต่เช้าในจักหน่อยเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะจักหน่อยปู่สันเขาแล้วเฮาก็สิได้ถามตัวดีตัวเด็ดปู่เนาะค่ะว่าได้ตัวดีตัวเด็ดอันใดฝากตอนพ่อแม่พี่น้องป้องปายเนี่ยเนาะค่ะพี่น้องค่ะเฮามาไปกราบปู่พร้อมๆกันเลยค่ะ
สองหนึ่ง
ตัวเดียว
แล้วเราไปหาลอตเตอรี่แล้วว่า <laughs> ตรงผู้บอก
เลขซุ่มนี้ออกแน่นอน
อืม สาธุ
อืมนั่นล่ะเอา
นี่เท่านั้น แต่ผู้ใดบ่เชื่อก็บ่ได้เงินผู้ใดเชื่อก็สิได้เงิน
อันนี้ปู่
แม่นค่ะปู
นั่นแหละ บ่เชื่อบ่ได้หรอกผู้ใดบ่เชื่อก็บ่ได้
เอายังเหลือใจเลขเล่าปูให้สามหนึ่งเนาะ
อืม
ไปนักสามหนึ่งหลายก็หนึ่งสามเห็นบอกก็ยังได้ทุนมาต่อยอดอยู่
อืม
ค่ะดีแล้วล่ะโอ้ย
แต่ข่อยขี่รถรถเจ้าของยังออกสองสองหมวดเล่นกันเนาะ เรียกเล่าขี่รถไปตลาดซื้อเล่น
<laughs>
เจ็ดสี่กับสิบสามเนาะเรียกรถข่อยข่อยขี่ไปสองมือออกทั้งสองไอ้
ค่ะ
เออนั่นเอง
อืม
เดี๋ยวมันมันมันบ่ได้เสียสิได้เสีย
เอาโซ่มือนี่ แก้มือเลขแล้วเจ้าของไปเอาเลขออก
เอาหลับก่อน ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคารัง เอวเมวัยโตตินังเปตนังโอปะกปติอิจิตังปฏิตังตุมังคิปะเมสมิสันตุ สัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนรโสยถามานิโสติระโส ยถา สัพพิติโย วิวัสสันตุสัพพะโรโค วินัสสตุมาเตภวะ วั นตรายโยสุขีทีกายุโกภาวะภิวาทนาสีลิสริจังมุทาปัจจายโน จัตตารโอธรรมวัฏันติอายุวันโนสุขัง ปาลัง อายุโดปาโดทิโรวันโดปฏิปานโด สุขัสสะสัตเวนาเวสุขังโสอติกัสสติ อายุรัตวาบลวานังสุขังจาปริปานโด ดีกายโยยาสวะโหติยัตถยสุภวัตติเต ภาวตุสาปมังคลังรักขันตุสัพเทวตา สามพุทธานุภาเวนะสดาโสติภวันตุเต ภาวตุสาปมังคลังรักขันตุสัพเทวตา สามธัมมานุภาเวนะสดาโสติภวันตุเต ภาวตุสาปมังคลังรักขันตุสัพเทวตา สามสังฆานุภาเวนะสดาโสติภวันตุเต
สาธุ
เรียกก็บ่ได้คิดเองเบิดดอก
ค่ะปู่คะ ปู่คะนมัสการค่ะ
นมัสการค่ะปู่
เออเออเจริญพร
ตามหาแนวทางฝากพี่น้องเฮาคือเก่าค่ะปู่คะ
อืม ฟังว่า ซุ่มพวกมันบอกเขาจะว่าหลวงพ่อบ่ลงคลิปไว้ แล้วแต่เขาเจ้าสิมาบ่มาแล้วบ่มาเขาก็บ่ได้นั่นได้ว่า
ค่ะผู้ใดขึ้นฮอดก็มาเนาะปู่
เออบ่ได้ขึ้นมามาบ่ได้ขึ้นมาก็แล้วแต่เขาว่าเขาบ่เดือดร้อนหยังเนาะ
คือ ลางเทื่อก็ขึ้นฮอดตลอดล่ะปู่แต่ว่าลางเทื่อมันไปทำภารกิจเนาะปู่เนาะลางเทื่อก็ไกล
อืมเขาบ่ได้ อืม อืมอืม มันไกลก็บ่มาบ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง
มื้อนั้นคัน ค่ะ มันมื้อนั้นคันว่าสิแวะคันพากันแวะผัดสิค่ำมื้อนั้นก็โอ้ยเกรงใจปู่
ไปหา ไปหาทางใหม่ทางใดทางใดหมู่เขาเจ้าเบิ่งดีๆก็ไปหารถ เขาเจ้าว่าเลขข่อยเขาบ่อยากติดตามว่ามันลกมันขึ้นแต้มนึงลงแต้มนึงสินะ
<laughs> ของ อืมโอ้ยเขาเจ้าบ่บ่แม่นจั่งซั้นเด้ปู่มีแต่ผู้ให้นำเด้เอ๊ะตามปู่ให้หน่อยตามปู่ให้หน่อย
ก็ก็แล้ว <laughs> เลขเพิ่นบ่ตรงแล้วมันขึ้นแต้มนึงลงแต้มนึง
ฮะ อืม
บอกคือว่าหันก็บอก
อ่ะ อืม
หนึ่งเก้าเก้าหนึ่งมันก็ออกศูนย์เก้านี่
ค่ะ ขึ้นขึ้นแต้มลงแต้มอะเนาะปู่เนาะ
แม่นมันเป็นจังซั่น
แต่ว่าคันนั้น เอฟ ซี ผู้เพิ่นจับทางใดเพิ่นก็สิจับทางได้อยู่ปู่
เออได้อยู่ผู้ใดก็มีอยู่ผู้ใดก็มีอยู่
ค่ะ ผู้เพิ่นขึ้นลงแต้มเนาะปู่เนาะ
ผู้ผู้อยากได้แต่บอกให้ข่อยเน้นเน้นว่าข่อยเน้นบ่ได้แล้วก็บ่
อืม
มันออกมาแล้วข่อยจักว่ามันถือกัน
แม่ <laughs> ห่วยคันฮู้ปานนั้นบ่ได้นั่นเด้เนาะปู่เนาะมันมาสิอึดสิอยากเนาะปู่
เออเออเออ แม่นให้เป็นแนวทางไปสิเนาะ
ค่ะแนวทาง
แนวทางหาเอากันเขาก็ความฝันเจ้าของค่อยซื้อ
ค่ะ
คันบ่เขาก็ความฝันอย่าไปซื้อมันอืมสั่น
ค่ะ
นี่ที่ว่าหลวงพ่อตัวซื้อบ่แม่นเด้บ่ได้ตัวซื้อเด้บอกให้แนวทางซื้อ
อืม ค่ะปู่
เป็นแนวทาง
อืมค่ะมาหาปู่ก็อยากได้แนวทางไปฝากไปต้อนเนาะปู่เนาะ
แนวทางก็เรียกไงงวดนี้ก็ บอกไปล่วงหน้าเนาะ
ค่ะ
คือว่าเราเราความฝันให้กันฟัง
ค่ะ
ความฝันนี่คือว่า ฝันว่าได้จับกบ
ค่ะ
อืมจับกบ กบวิ่งในกรงนะ
ค่ะ
ค่ะ
กบเขากำไว้อย่างเดียวเลยกบอะไร
อืมกำแล้วมันบ่ปู
เออดิ้นไปบ่ได้แล้ว
อืม
อืม
ค่ะ
ส่วนเลขข่อยข่อยบอกหันคือ มันก็เป็นเกี่ยวกับเลข มันอยู่เนาะ
ค่ะ
ค่ะ
อ่า ห้าศูนย์เก้า
อืม
ห้าศูนย์เก้า
ห้าศูนย์เก้าเด้อพี่น้องเด้อ
เออ วันนี้มาห้าศูนย์เก้ากับเก้าศูนย์ห้าพร้อมกับพร้อมเด้
ค่ะ
ค่ะ
เพราะมันบอกกันบ่นั่นกับหนึ่งห้ากันไว้เก้าหนึ่งห้า
ค่ะ
เก้าหนึ่งห้า
ค่ะ ค่ะ
อืมกันไว้ตัวกันอืม
ค่ะถ้าสิโซ่พิมพ์
นี่เขาบอกใช่ว่าเขามาบอกว่าศูนย์เก้าเป็นเลขบนเด้อ
อืม
นี่เขาค่อยบอกได้เด้
ค่ะ
คันบ่บอกเขาก็บ่บอกว่าได้
ค่ะ
อืม
สองตัวศูนย์เก้าบน
บ่มันค่อยสิเดาบ่มันค่อยสิเดาเด้
อืม ค่ะปู
เขาบอกเลยบนศูนย์เก้าเด้อท่านมีสองตัวแค่นั้นน่ะ
ค่ะ
อืม
คือร่างก็ข่อยเห็นอยู่ใบลอตเตอรี่เขามาถวายข่อย
ค่ะ
อืม
สองหนึ่ง
สองหนึ่ง
เขามาถวายนั่งสมาธิได้วันฝันได้นี่
ค่ะ
ค่ะ
เดคือไม่ข่อยเบิ้งอืม
อืม
อืมที่เห็นสองหนึ่ง
อืม
คันข่อยเห็นฝันที่มันออกเขาเทีย
ค่ะ
อืม
คือมูเจ้ามาทำคิดว่าจะส่งที่แรกๆบอกเขาบอก
ค่ะ
ค่ะค่ะ
ว่ามันโดนเลยก็ฝันทีหนึ่งเด้เขาเห็นที
ค่ะ
อืม
หนึ่งเด้
อืม
ก็เห็นทีหนึ่งเห็นในออกนั่น
ค่ะ ค่ะ
นี่แหละเป็นแนวทางเด้อเป็นแนวทางให้สองหนึ่งตัวเดียวอันนี้เล่นก็มีก็เล่นแบบนี้เท่านั้นแหละนี่ยังละปู
ค่ะ
ซึ่งน่ะมีแต่กันไว้ละกันไว้นะกันไว้อ่านี่นี่นี่เป็นนั้นมันมีหลายเพราะว่ากำจับมันจะอยู่แล้วนะ
ค่ะ ค่ะ
ว่าหันก็เหยียบเหยียบหัวผู้เฒ่าไว้เด้วังวังวังอันเด็กศูนย์เก่ามัน
อืม
เหยียบหัวผู้เฒ่าลงข้าน้ำก็เรียกว่าสิเป็นหนึ่งว่าน้ำกันมันว่าแม่น
เออ
เหยียบหัวผู้เฒ่ามันก็เป็นเก่าผู้เฒ่าเก่าเนาะเหยียบหัวเขานะลงลงน้ำนี่ก็เลิกที่อยู่มันสิฝันนี่ท่าน
ค่ะ อืม ค่ะปู
มันมีหลาย
อันนี้ก็ฝันว่าได้กะจับกบยังกับปูฝัน
ห้อยเขาใส่เบ็ดไว้เขาก็ย่างไปมันดิ้นจำตามอยู่เขาก็กำหมดเลยเนาะมันจับอยู่จังมั่งเนาะกบ
อืม
นี่แหละ
ก็เลยตีเป็น
ว่าแม่นเลขมันมันได้เลขแล้วนะก็เลยฝันเกี่ยว
โอ้ฝันฝันว่ามันสิอยู่
ฝันว่าหาเก้ามันก็หาเก้ามันก็ออกกันนี่เด้มันก็นั่นเนาะใกล้เลขห้าน้อยเดี๋ยวมันออกหาศูนย์เด้
ค่ะอืม
อ๋อใช่ก็เลขห้าน้อยมันก็เขาบ่อยากบอกไปตามคลิปดอกคันเขาอยากได้ก็โทรมาเอา
ค่ะอืมอืม
มันค่อยนั่นมันโทรมาซื้อ
อืม
เอาไม่นั่นแต่ผู้ใดไปมื้อนี้ก็แล้วแต่มันจะสินั่น
ค่ะเพราะว่าบางเทื่อลงหาน้อยไปก็เฮ็ดให้ เอฟ ซี สับสนเนาะปูเนาะ
เออสับสนคือสองเจ็ดสี่สองก็ได้บางหันเขาเป็นบวกข้าน้อยก็เจ้าซะ
อืม
เขาเจ้าก็ถืออีหลีบัด
ค่ะ
ซั่น
เออ
เออเลขใหญ่ก็เลยลืมไปนี่แหละข้อยก็บอกข้าน้อยคือกันเด้นี่
ค่ะ
อืม
ข้อยเลยบ่หลงสนบัดนี้
บ่ลงสนแล้ว
ก็เลยเขามาคือเก่านี่
เออ
ขึ้นก็เห็นคือเก่าเห็นสามคืนสี่คืนแล้วเด้
ค่ะ ค่ะ
บ่เห็นสามสี่คืนข้อยบ่บ่นั่นข้อยบ่มั่นใจ
ค่ะ
เขาบอกว่าบนพร้อมเด้
ค่ะ
อืม
เห็นมองกล้องเห็นตัวเลขพร้อมบ่แม่นว่าจะเห็น
อืม
บ่แม่นว่าเห็นแต่บอก
ค่ะ
เห็นตัวเลขก็บอกพร้อม
มองกล้องนี่คือสองตัวบ่ปู่ รึสามตัว
เออเห็นสองตัว
อืมศูนย์เก้านี่แม่นบ่ค่ะ
แต่ อืมตะกี้มันมันเห็นสามตัวเด้
อืม
บอกข้างน้อยก็จะสามตัวเด้นี่
ค่ะ
อืม
มันก็ออกออกนี่เด้มันก็ไปออกกันเรียกกันเล่าว่านี่เด้
ค่ะ
อืม
ห้าศูนย์เก้านี่มันก็ผู้ใดตัดเป็นก็ได้เหมือนกันห้าศูนย์นี่มันว่าซั่น
อืม <laughs> ค่ะ
เออ
แต่ซุ่มซุ่มเขาเจ้ามักเล่นเขาเจ้าตัดอยู่แล้วล่ะปู่
เออ
กับเก้ากับหกนี่อันหนึ่งโตอันนั้นเขาเจ้าเดี๋ยวก็กลับหัวกลับหางเขาเจ้าเฮ็ดไปดอกปู่
เออ เมื่อวานเขาเจ้าก็เลยหลายคนอยู่คนละแสนคนละหาหมื่นหลายๆอยู่
เอ้าเขาเจ้าผู้สอนผู้เขาเจ้าเล่นเป็นเนาะปู่
ค่ะ
เออเล่นเป็นพระเจ้าก็มาสอข่อยเนาะก็น้อยใดหลวงพ่อโทรมาสิเนาะ
เนาะ อืม
น้อยสุดท้ายน้อยแรกก็บอกสิเนาะ
<laughs>
มันก็เข้าสั่นเรียกว่า
ค่ะปู่
ก็มีเท่านี้ตัววันนี้เนาะ
ค่ะ
ได้เวลามึงเจ้า
อืมใกล้ละปู่ใกล้ละอีกหน่อยนึง <laughs>
เออว่านี่นั่นเด็กก่อนเดี๋ยวนี้เขากำลังสร้างไอ้
อ่ะ
นั่นสร้างหมองล่างบาทเด้อ
ค่ะเว้ารถปู่ค่ะเว้าสู่ฟังนะ
เขาไป เขาไปวัดเบิ่งหนองขึ้นตรงกันก็ไปบอกข้าน้อยมันเห็น
อืม
เอาแปดคือกันมันก็ตรงกันครับแต่ว่า
อืม
อืมวันตะกอมเคยออกก็เฮ็ดหยังออกทันทีเด้
อ่า ค่ะ
ที่ท่านพระประธานคนบ่เสียนี่ออกทันทีเลยนี่วัดความยาวความกว้าง
อืม ค่ะ
ออกตรงเป้งเลยเฮ็ดกุฏิกัน
ค่ะ
อืม
เฮ็ดกุฏิก็กันเฮ็ดเสาหกต้นก็ออกอืมหกศูนย์หมด
อืม
เป็นงั้น
อันล่างบาทจักเม็ดกับปูเฮ็ดบ่ล่างบาท
เก้าสิบแปดนั่นวะ
เก้าสิบแปด
เออ
เก้าสิบแปดเส้น
ความกว้างความกว้างอ่ะ
ความกว้าง
อืม
อืม
อืมนะเนี่ยมันก็เข้ากันอ๋อข่อยลงไปวัดมันก็น่ามันสิเข้ากับเลขพ่อข่อยย่างไปสามบาทไปวัด
อืม
มันก็เข้ากับเลขไปนอนอยู่บ่อยดีกว่าน้อยมันเป็นแสงมากขึ้นมาเลยเด้บ่มันว่าข่อยฝันเด้
อืม
ค่ะ
จ้า
กับเขาพุ่มอยู่นี่เขาไปบอก
อืม
อ่าแปดห้าล่างเทิงๆห้าเก้า
อืม
ล่างตัวสองเขาบอกโอ้โหดีเด้เขาวางอยู่
ค่ะ ค่ะ
เขาก็บอกผู้เจ้าฟังมา
ค่ะ <laughs>
เออบอกทีละเขาก็เลยมามีตัวเลขทีละมันข่อยว่าดีมาคิดเอามันไม่คิดเอาข่อย
อืม
เลขทุกตัวข่อยไม่คิดเอา
ค่ะ
ค่ะมันนี่
เห็นเป็นตัวสั้นข่อยบอกเขาน้อยเจ้าบ่ถือดอก
ค่ะปู
อันน้อยเขาก็ว่าน้อยเด้อน้อยเด้อล้างเด้อนี่เขาก็บอกอย่างนี้
ค่ะ
อืม
คือดวงถ้ำไป
ค่ะดวงธรรมเนาะปูเนาะ
แม่นบ่แม่นผีนะดวงถ้ำนี่ล่ะการคนบ่เข้าใจเขาที่นั่น
ค่ะ
ก็ครับพ่อได้สร้างนี่หรอกคันบ่ได้สร้างนี่พักผ่อนก่อน
ค่ะ
เฮ็ดหลายบ่ไหวข่อยก็ได้ร่างกายมัน
ค่ะเนาะก็ค่อยๆเฮ็ดไปนี่ล่ะเนาะปู่เนาะ
หน้าฝนแล้วเฮ็ดคุกมันก็มีคนมาเฮ็ดหลาย
ค่ะ อืม
ช่วงมื้อนี้ข่อยพูดคุ้มเรียกเล่าคุ้มให้ซื้อผู้เยาว์ด้วยเอาแม่มาหั่นสองงวดเรียงกันเลย
ค่ะ
ตรงเว้งเว้งเลยเลยคุ้มซื้อ
ค่ะ
อืม
ยังไม่ผู้หาซื้อนี่
<laughs>
<laughs> ด้วยท่านตาเลยก็ว่านี่
อืม
ถามเบิ่งมื้อหยังบ่เชื่อเลยคุ้มให้ซื้อนี่แต่ด้วยมือเกิดที่แม่เขาบอกที่เลย
ค่ะ <laughs>
มีบ่เชื่อกัน
ค่ะ
ไม่เป็นไร ศาสนามี เลขรถข่อยก็สิบสามเด้อข่อยว่าก็ว่า เลขเล่า ที่ของเจ้าของยังออกที่สอง
อืม
ที่สองไปงวดนั้นก็เจ็ดหกเจ็ดเอ่อสี่ที่ไปตลาดเลย
ค่ะ
มือนอกเจ็ดสี่
อืม
มือซื้อออกสิบสามก็ขี่ตลาดอีก
มื้ออื่นมื้ออื่นเลขแล้วสิไล่มาขอปู่ใหม่
อืม นั่นแหละนั่นแหละเป็นกัน อ่ะได้เวลาไป
เอาเอาเอาค่ะเอาปู่คะจังใดกะขอบคุณปู่หลายๆสำหรับแนวทางเนาะค่ะปู่ค่ะขอบคุณค่
อื ม เออ อ่า
ขอบคุณ
เอออ่า
ะ
ค่ะ
เจริญพร
สา
ปู่
เจริญพร
สาธุสาธุครับ
สาธุสาธุค่ะ
อืม เอาแนวทางกัน แต่พอได้มากก็เอาไป
ค่ะพี่น้องป้องไปค่ะนี่ก็เป็นแนวทางดีๆเด็ดๆนะคะจากปู่กระเบื้องแตกฝากตอนเนาะค่ะ ถ้าท่านผู้ชมท่านผู้ใดฟังท่านใดเนาะค่ะถ้ามักถ้าชอบก็ค่อยลงทุนเนาะค่ะหยิบจับฉลากกินแบ่งรัฐบาลหรือว่าหยิบจับลอตเตอรี่เอาไว้ลุ้นรางวัลที่หนึ่งกันเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะ เพราะว่าตัวเลขทุกตัวเขาได้รุดได้เด้อค่ะพี่น้องค่ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะพี่น้องเด้อเพราะว่าตัวเลข เฮาเสนอไปก็ถือว่า ปู่ฝันดีนิมิตดีเนาะค่ะพี่น้องค่ะแต่ว่ามันก็ไม่ผิดไม่พลาดได้เนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะเพราะว่ามันเข้าได้หลุดได้เด้อค่ะพี่น้องเด้อจังใดก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังก่อนสิลงทุนเนาะค่ะ ถ้ามักถ้าชอบมันไปตรงอกตรงใจพี่น้องก็ค่อยลงทุนเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะคลิปนี้แอดก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องป้องปายทุกๆท่านเนาะค่ะมีแต่ความสุขความเจริญรุ่งเรืองเหลืองเหลื่อมค่ะพี่น้องค่ะสวัสดีค่ะ